สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจมากๆค่ะ คือเรื่องศักยภาพที่ซ่อนเร้น ซึ่งมาจากหนังสือ Hidden Potential ของ Adam Grant ที่ทาง Mission to the Moon เขาเคยรีวิวไว้นะคะ
ครับผม
คือหลายคนเลยนะคะ มักจะคิดว่า เออ ความสำเร็จเนี่ย มันต้องมาจากพรสวรรค์หรือเปล่า
ใช่ครับ ความเชื่อเรื่องพรสวรรค์นี่ฝังรากลึกเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วน่ะ การที่เราไปได้ไกลแค่ไหน อาจจะสำคัญกว่าจุดที่เราเริ่มต้นก็ได้
อืม น่าสนใจครับ
เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะลองสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญ ที่จะช่วยให้เราหรือใคร ๆ ก็ตามเนี่ย ปลดล็อกศักยภาพที่อาจจะยังซ่อนอยู่ในตัวเราออกมาได้ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ คือหัวใจสำคัญที่หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือเรื่องของการเติบโตหรือ growth นะครับ มันสำคัญกว่าว่าเราเริ่มจากตรงไหนนะ แล้วก็มีทักษะบางอย่างที่เรียกว่าเป็นเอ่อ character skills หรือทักษะด้านอุปนิสัย
ทักษะด้านอุปนิสัย
ครับ พวกนี้มันไม่ใช่พรสวรรค์แบบตายตัว แต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ พัฒนาได้
อ๋อ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างเช่น ความมุ่งมั่น ความอดทน ความมีวินัย หรือแม้แต่ทักษะการเข้าสังคมพวกนี้ครับ มันฝึกฝนกันได้ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันครับ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มที่ประเด็นแรกเลย เรื่องพรสวรรค์ที่บอกว่าอาจจะไม่จริงเสมอไป
ครับ
ในหนังสือเขาบอกว่าไงนะคะ ประโยคเด็ด ๆ เลย
เขาบอกว่าไม่สำคัญว่าคุณเริ่มที่จุดไหน แต่สำคัญว่าคุณไปได้ไกลแค่ไหน
โห ชอบประโยคนี้จังเลยค่ะ
ครับ มันท้าทายความคิดเดิมๆมาก แล้วเขาก็มีงานศึกษามายืนยันด้วยนะ
อ๋อ ที่ไปสัมภาษณ์คนเก่งๆ เยอะ ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สัมภาษณ์ตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เป็นผู้มีความสามารถระดับยอดเยี่ยมเลยนะ ทั้งนักคณิตศาสตร์เหรียญทอง นักว่ายน้ำโอลิมปิก
ค่ะ
และเขาพบว่ามีน้อยคนมากๆเลยนะครับ ที่เป็นแบบเด็กอัจฉริยะมาตั้งแต่แรก
อ้าว จริงเหรอคะ นึกว่าพวกนี้ต้องเก่งมาตั้งแต่เด็ก ๆ ซะอีก
ไม่จำเป็นเสมอไปครับ หรือแม้แต่นักแข่งฟอร์มูล่าวันที่เราเห็นว่าเก่งๆกันเนี่ย บางคนก็เริ่มช้ากว่าคนอื่นเยอะเลยนะ
ค่ะ
แต่เขาก็ยังประสบความสำเร็จได้ แสดงว่ามันต้องมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องจริง ๆ ไม่ใช่แค่พรสวรรค์อย่างเดียว
ซึ่งปัจจัยที่ว่าก็คือ
ก็คือทักษะด้านอุปนิสัยที่ว่าไปตอนต้นนั่นแหละครับ หนังสือเน้นเลยว่าสิ่งเหล่านี้ปลูกฝังได้ไม่ใช่ติดตัวมาแต่เกิด
แล้วมันปลูกฝังยังไงคะ มีตัวอย่างไหมคะ
มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับครูอนุบาล
ครูอนุบาล เกี่ยวด้วยเหรอคะ
เกี่ยวมากเลยครับ เขาพบว่าครูอนุบาลที่มีประสบการณ์สูงๆเนี่ยสามารถส่งผลต่อรายได้ในระยะยาวของเด็กๆ ได้เลยนะ
โห ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะครูเหล่านี้เขามีส่วนช่วยพัฒนาพฤติกรรมที่เอื้อต่อสังคมให้เด็กๆนะครับ อย่างเช่น ความมีวินัย ความอดทน ความมุ่งมั่น
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือสร้างพื้นฐานนิสัยที่ดีตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ แล้วทักษะพวกนี้แหละ ที่มันจะเป็นเครื่องมือสำคัญ ช่วยให้เราเอาชนะ เออ สัญชาตญาณหรือนิสัยเดิมๆ ที่อาจจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับการพัฒนาตัวเองเท่าไหร่
ฟังดูมีเหตุผลมากๆค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ส่วนตัวคิดว่า ท้าทายแต่ก็สำคัญสุดๆเลย
ครับ เรื่องอะไรครับ
เรื่องของการอ้าแขนรับความอึดอัดใจ หรือ embrace discomfort ค่ะ
อือหือ อันนี้ยากเลยนะ แต่จริงครับ
ใช่ไหมคะ ในหนังสือเขายกตัวอย่างเรื่องการเรียนภาษาได้เห็นภาพมากเลย
ครับ ยังไงครับ
เขาบอกว่าคนที่พูดได้หลาย ๆ ภาษาเนี่ย ไม่ใช่ว่าสมองเขาดีกว่าคนอื่นเสมอไปนะ
อ้าวแล้วเพราะอะไรล่ะครับ
แต่เป็นเพราะว่าเขากล้าเผชิญกับความรู้สึกไม่สบายใจ ไม่สะดวกใจมากกว่า
อ๋อ เช่น กล้าพูดผิด
ใช่ค่ะ กล้าพูดผิด กล้าพูดไม่คล่อง กล้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งมันอึดอัดนะคะ
อืม จริงครับ มันต้องใช้ความกล้าเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วหนังสือก็พูดถึงความกล้า สาม อย่างด้วยนะ คือ หนึ่ง. กล้าทิ้งวิธีเดิมๆที่เราคุ้นเคย
ครับ
สอง. คือกล้าลงสนาม กล้าลงมือทำถึงแม้จะยังรู้สึกว่า เออ ยังไม่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม
อืม อันนี้ก็ยากนะ คนส่วนใหญ่รอให้พร้อมก่อน
ใช่ค่ะ แล้วข้อ สาม นี่พีคสุดคือ กล้าทำผิดพลาดมากกว่าคนอื่น
โห อันนี้ยิ่งฟังดูขัดแย้งไปใหญ่เลยนะครับ กล้าทำผิดมากกว่า
ตอนแรกก็ เอ๊ะ เหมือนกันค่ะ แต่พอนึกถึงโรเจอร์เฟเดอเรอร์ที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ทำนองว่า เบื้องหลังความสำเร็จที่คนอื่น มองว่ามันดูง่ายๆ สบายๆ เนี่ย
Effortlessness is a myth.
ใช่เลยค่ะ ประโยคนั้นเลย เบื้องหลังมันคือการทำงานหนักซ้ำๆ การฝึกฝน การผ่านความผิดพลาด ความอึดอัดมานับครั้งไม่ถ้วนจริง
อืม ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าความอึดอัดใจเนี่ยมันเหมือนเป็นสัญญาณบอกว่าเรากำลังเติบโตกำลังก้าวข้ามขีดจำกัดเดิม
ๆ น่าจะอย่างนั้นเลยค่ะ
ๆ ซึ่งในหนังสือเขาก็มีอุปมาอุปไมยที่น่าสนใจมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้ คือฟองน้ำทะเลครับ
ฟองน้ำทะเล มันเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพยังไงคะ
คือฟองน้ำทะเลเนี่ยแม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำมาก ๆ เลยนะครับ ไม่มีสมองด้วยซ้ำแต่กลับอยู่รอดบนโลกนี้มาได้หลายร้อยล้านปีเลยนะ
ค่ะ โห นานมากค่ะ
เพราะมันมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างครับ คือ หนึ่ง. มันดูดซับสิ่งจำเป็นต่อชีวิตได้ดีมาก เช่นอาหาร ออกซิเจน
อืม ดูดซับสิ่งดี
ใช่ครับ สอง. มันสามารถกรองสิ่งที่ไม่ต้องการ หรือเป็นพิษออกไปได้
ๆ กรองสิ่งไม่ดีทิ้งไป
สาม. มันปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมเก่งมาก และ สี่ คือ มันฟื้นฟูตัวเองได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ โดนฉีกขาดยังงอกใหม่ได้
โห คุณสมบัติสุดยอดเลยค่ะ ทั้งดูดซับ กรอง ปรับตัว ฟื้นฟู แล้วมันเชื่อมโยงกับคนเรายังไงคะ
ก็เชื่อมโยงกับวิธีที่เราเรียนรู้และเติบโตได้เลยครับ เราควรจะทำตัวเหมือนฟองน้ำ คือเปิดรับ ดูดซับความรู้ ประสบการณ์ดีๆ เข้ามา
ค่ะ
รู้จักกรอง หรือแยกแยะว่าอะไรคือสิ่งรบกวน อะไรคือโอกาส อะไรคือคำแนะนำที่ดี แล้วก็ต้องรู้จักปรับตัวตามสถานการณ์ หรือตาม feedback ที่ได้รับ และสุดท้ายคือ ต้องฟื้นฟูตัวเองจากความผิดพลาด ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้
ภาพฟองน้ำนี่ชัดเจนมากเลยค่ะ พอนึกภาพตามแล้วก็ทำให้นึกถึงตัวอย่างจริงในหนังสือเลย เรื่องราวของคุณเมโลดี้ฮอปสันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คุณเมโลดี้ฮอบสันเป็นตัวอย่างที่ทึ่งมาก
ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ๆ คือเธอมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างลำบากมาก่อนนะครับ แต่ด้วยคุณสมบัติแบบฟองน้ำเนี่ยแหละทำให้เธอกลายมาเป็น ซี อี โอ บริษัทลงทุนระดับโลกที่ทรงอิทธิพลมาก ๆ คนหนึ่งได้
โห สุดยอดเลยค่ะ แล้วเธอใช้คุณสมบัติฟองน้ำยังไงบ้างคะ
อย่างแรกคือการดูดซับครับ เธอเป็นคนที่ชอบตั้งคำถามมาก ๆ แล้วก็จดบันทึกอย่างละเอียด เพื่อดูดซับความรู้ให้ได้มากที่สุด
จดบันทึกนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ
สำคัญมากครับ แล้วก็การกรอง เธอก็จะสามารถแยกแยะได้ว่าโอกาสไหนควรคว้า อันไหนควรปล่อยไป คำแนะนำไหนควรรับฟัง อันไหนอาจจะไม่เหมาะกับเรา
อืม การตัดสินใจที่ดี
ใช่ครับ และการปรับตัว อันนี้ชัดมาก มีครั้งหนึ่งที่ปรึกษาของเธอทักว่า เธอพูดเยอะเกินไปในห้องประชุม
อุ๊ย แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่แทนที่จะรู้สึกไม่ดี หรือต่อต้าน เธอกลับนำคำแนะนำนั้นไปปรับปรุงตัวเองทันทีเลย คือปรับวิธีการสื่อสารในที่ประชุมใหม่
โห นี่คือการปรับตัวที่แท้จริงเลยนะคะ ยอมรับและเปลี่ยนแปลง
ครับผม และนี่ก็คือพลังของการเรียนรู้แบบฟองน้ำ
แต่มันก็คงมีอุปสรรคเหมือนกันใช่ไหมคะ ในการที่เราจะเป็นฟองน้ำที่ดีได้
มีแน่นอนครับ กับดักสำคัญมาก ๆ เลยที่หนังสือพูดถึงก็คือการยึดติดกับความสมบูรณ์แบบหรือ perfectionism
อ่า มาแล้วค่ะ perfectionism ตัวร้ายเลย
ครับผม เพราะมันเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตอย่างยิ่งเลยครับ คือ perfectionist เนี่ยมักจะมีปัญหาอยู่ สาม อย่างหลัก
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ๆ หนึ่ง. คือมักจะหมกมุ่นกับรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะไม่จำเป็น จนเสียเวลาไปเยอะแล้วงานไม่เดินหน้า
อ่าฮะ นึกภาพออกเลยค่ะ
สอง. คือมักจะหลีกเลี่ยงงาน หรือสถานการณ์ที่มันท้าทาย หรือมีความเสี่ยงที่จะผิดพลาด
เพราะกลัวว่าจะทำได้ไม่ดี ไม่ perfect
ใช่ครับ กลัว fail กลัวเสียหน้า และ สาม อันนี้สำคัญมากคือ พอพลาดขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย ก็มักจะตำหนิตัวเองอย่างรุนแรงมาก
โทษตัวเองซ้ำ
ครับ จนไม่เกิดการเรียนรู้ที่จะก้าวต่อไป หรือบางทีก็ล้มเลิกไปเลย
ๆ จริงด้วยค่ะ พอลองเทียบกับคนที่อาจจะไม่ได้เรียนเก่งมาก่อน หรือคนที่เขาคุ้นเคยกับการลองผิดลองถูกมาบ้าง
ครับ
คนกลุ่มหลังเนี่ย บางทีเขาอาจจะกล้าคว้าโอกาสมากกว่า กล้าลองอะไรใหม่ ๆ มากกว่า เพราะเขาไม่ได้แบกความคาดหวังว่าทุกอย่างมันต้องออกมา perfect เป๊ะๆนะคะ
ถูกต้องเลยครับ คนที่ไม่กลัวพลาดเท่าไหร่ มักจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าในระยะยาวนะ
แล้วเราจะรับมือกับเจ้า perfectionism นี่ยังไงดีคะ หนังสือมีคำแนะนำไหม
มีครับ วิธีที่เขาแนะนำคือ แทนที่เราจะตั้งเป้าหมายแบบลอยๆ ว่า ฉันต้องทำให้สมบูรณ์แบบที่สุด ซึ่งมันวัดผลยากแล้วก็กดดันตัวเองเกินไป
ค่ะ
ให้เปลี่ยนมาเป็นการตั้งเป้าหมายที่มันชัดเจน ท้าทายแต่ก็ยังทำได้จริง
ชัดเจนท้าทาย แต่ทำได้จริง อย่างเช่นอะไรคะ
อย่างเช่น นักกระโดดน้ำแทนที่จะตั้งเป้าว่า ถูกท่าฉันต้องได้ สิบ คะแนนเต็ม ซึ่งมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
ก็อาจจะตั้งเป้าว่า โอเค ท่านี้ยากหน่อย ขอทำให้ได้สัก แปดจุดห้า คะแนน ส่วนท่าที่ถนัดลองตั้งเป้าที่ เก้า หรือ เก้าจุดห้า คะแนนอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ คือตั้งเป้าให้มัน specific มากขึ้น วัดผลได้แล้วก็สมเหตุสมผล
ใช่ครับ การตั้งเป้าแบบนี้มันช่วยลดแรงกดดันลงได้เยอะเลย พอเราพลาดเป้าไปบ้าง เราก็จะไม่รู้สึกแย่กับตัวเองมากเกินไป
แล้วก็หันไปโฟกัสที่
ใช่ครับ โฟกัสที่ความก้าวหน้า ว่าเราทำได้ดีขึ้นจากครั้งก่อนไหม แล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้น ว่าเราต้องปรับปรุงตรงไหน แทนที่จะมัวแต่ตำหนิตัวเอง
อืม การมองที่ความก้าวหน้าไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สุดท้าย
ครับผม และสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ การรู้จักใจดีกับตัวเองอย่างเหมาะสม หรือที่เรียกว่า self compassion นะครับ
การใจดีกับตัวเอง
ครับ ไม่ใช่การตามใจตัวเองจนเหลิงนะ แต่คือการยอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง มีผิดพลาดได้ มีวันที่ทำได้ไม่ดีบ้าง แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองที่จะเรียนรู้และพยายามต่อไป มันคือพื้นฐานสำคัญของการเติบโตที่ยั่งยืนครับ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย แก่นสำคัญที่เราได้จากการสำรวจแนวคิดเรื่องศักยภาพที่ซ่อนเร้นในวันนี้ก็คือ ศักยภาพเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ที่แบบติดตัวมาตั้งแต่เกิดเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่เอ่อเราทุกคนสามารถพัฒนาขึ้นมาได้
ครับผม พัฒนาได้จริง
ผ่านการสร้างทักษะด้านอุปนิสัยที่ดีอย่างที่ว่าไปใช่ไหมคะ ความอดทนวินัยต่างๆ
ๆ ครับ
แล้วก็การกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความอึดอัดไม่สบายใจต่างๆ กล้าลองกล้าพลาด
ใช่ครับ
embrace discomfort แล้วก็เรียนรู้ปรับตัวอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับฟองน้ำทะเล
ดูดซับกรอง ปรับตัว ฟื้นฟู
และสุดท้ายคือการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบ ทั้งของตัวเองและของกระบวนการเรียนรู้ไม่ต้องรอ perfect
ครับผม การเติบโตนี่แหละครับสำคัญกว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ ได้ลองกลับไปคิดต่อกันดูนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
หากว่าพรสวรรค์มันไม่ใช่ปัจจัยตัดสินความสำเร็จเสมอไป และทักษะสำคัญสำคัญเหล่านี้ก็ล้วนสร้างขึ้นได้ ลองสำรวจตัวเองดูสักนิดนะครับว่า มีความอึดอัดใจในรูปแบบไหนบ้าง ที่อาจจะกำลังเป็นกำแพงขวางกั้นศักยภาพของเราอยู่ในตอนนี้
อืม ความอึดอัดใจที่ขวางเราอยู่
ครับ แล้วเราจะลองเริ่มก้าวเล็กๆสักก้าวเพื่ออ้าแขนรับความรู้สึกนั้นดูบ้างได้ไหม ลองเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนการเติบโตของเรา จะเริ่มจากตรงไหนได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่มาร่วมสำรวจแนวคิดดี ๆ จาก Hidden Potential ไปด้วยกัน
ยินดีครับ
หวังว่ามุมมองที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ท่านไหนมีความคิดเห็นเพิ่มเติม หรืออยากจะแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการค้นพบศักยภาพของตัวเอง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่ด้านล่างนี้
ครับผมแล้วก็ถ้าชื่นชอบการพูดคุยเจาะลึกแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจในครั้งต่อ ๆ ไปค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ